สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใครเกิดวันเสาร์พิมพ์ก่อนเลยว่าเกิดวันเสาร์เพื่อให้คำทำนายนั้นสัมฤทธิ์ผลและตามด้วยชื่อนามสกุลและตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าเทพเทวดาอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ไพ่ใบนี้นะคะ เทพเทวดาท่านอยู่เคียงข้างเราเสมอ ท่านคือลมใต้ปีก ท่านก็อยู่เคียงข้างเราเสมอนะคะ แต่ไพ่ใบนี้คุณดื้อรั้น คุณเป็นคนที่เกิดวันเสาร์คุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์คุ้มครอง คุณเป็นคนที่เหมือนหนีมาเกิดนะคะ เหมือนตอนที่จะเกิดและไม่ได้เกิดนะคะ เหมือนมีปัญหาอะไรในช่วงที่เกิดมาเลยทำให้คุณเหมือนเขาอาจจะขอคุณมาหรือยกคุณให้ใครมาเลยกลายเป็นคุณเป็นคนมีเจ้าของ มีเทพเทวดาดูแลปกปักรักษานะคะ เป็นเด็กที่มีเซนส์เป็นคนที่แบบว่า เชื่อแต่ไม่เชื่อ เป็นคนที่ว่าต้องเห็นกับตาต้องรู้ด้วยตัวเองถึงจะเชื่อ ใครว่าดีก็อ๋อเหรอเออดีดีปากบอกเออเชื่อเชื่อแต่ใจอ่ะไม่ใช่เลย เป็นคนที่มีตรรกะมีความสงสัยอยู่ตลอดเวลา คนแบบนี้เป็นเด็กที่มีครูมีเจ้าของและซึ่งหนูเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าก่อนหน้านี้มันทุรักทุเลยังไงก็ตามเหนื่อยหนักสาหัสยังไงก็ตามนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังวิ่งเป็นหนูปั่นจักรยังไงก็ตามนะคะหรือว่าเป็นเดอะแบกแบกทุกคนไว้ที่หลังยังไงก็ตาม แต่ด้วยคุณเป็นคนที่ สู้เชื่อในความดี แม้ว่าบางครั้งจะน้อยใจในความดี แต่ความดีของคุณหลังจากนี้ มันจะนำพาให้ชีวิตของคุณไปถึงฝั่งฝันไพ่ใบนี้นะคะ ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่มกราเป็นต้นไป คุณจะมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจ จะมีคนชวนร่วมหุ้นร่วมลงทุน หรือตัวคุณเองจะได้ประกอบธุรกิจรวมไปถึงมีเกณฑ์ที่เดินทางไกลทำธุรกิจกับคนแดนไกล ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ปีหน้าคุณจะเด่นในเรื่องของงานงานงานเด่นมาก ไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามในเรื่องของงานบอกเลยว่าปีหน้าคุณจะดังเป็นพลุแตก เก็บเงินไม่หวัดไม่ไหว เงินเข้าทั้งยามหลับและยามตื่นในเรื่องของเงินนะคะ เทพเทวดามาอำนวยอวยชัยมาอำนวยอวยพรในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน เมื่อก่อนน่ะทำงานเหนื่อยแทบตายได้เงินแค่หยิบมือเดียว แต่หลังจาก ปีหน้าไปนะคะตั้งแต่มกราไป คุณทำงานเท่าใด คุณได้ทวีคูณ เงินมากับงานงานมากับเงิน บอกเลยว่าหลังจากนี้คุณไม่ต้องมานั่งร้องขอหรืออ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากใคร หลังจากนี้ในเรื่องของการเงินการงานคุณจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เพราะเทพเทวดาที่ท่านคอยอำนวยอวยชัยคอยอำนวยอวยพรให้คุณ ท่านมาเพิ่มพลังบุญให้คุณคุณเพิ่มพลังบุญให้ท่าน หลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จ